สบายดีทุกคนสบายดีตอนสายๆทุกคนวันนี้อันมิได้ไปทั้งเลยทุกคนมันจินยูเพิ่นฮาสิมนึ่งก่อยเสื้อกับมะอือทุกคนเดี๋ยวหอาไปที่ตามฮับช่มด้วกันตอนนี้น้องชายชมจินห้ากำลังรอมะออทุกคนไก่มีตื้มือทุกคนรอมะออมีตื้มือใช่ เนี่ย uh, นั <Wow. S 3> <No. S 2> cool. ่นนอนไม่เร็บนะผ้าก็ผ้าให้เป็นผิวเปลี่ยนผ้าแล้วเัากสบายกว่านี่ทุกคนกอยเข้ากันกอยที่เข้าคุยกับน้องมีน้อยมาแล้วทุกคนมีน้องกำลังกินข้าวทุกคนมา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 กินข้าวปิ้งปลาอย่างปลาหมดแล้วเนาะยังปลาเขาอานหน้าเรา คะมากุมก็มาอึตัวนี้มาอึเฮาก็เลาะแล้วทุกคนซอยเป็นพิกเป็นพิกเรียบร้อยน้องชายชมนเฮากําลังล้างกอยนะทุกคนล้างให้สะอาดวิดีโอถึงแล้ว 看到了没？ ปานให้มันกระเด็นน้ำทุกคนปานยาละก็ล้างอีหลน์น้ำทุกคนเพื่อให้น้ำใสๆนอกจังนี้เฮ้ยอ๋อก่อยลงก้อนนะทุกคนก่อยมันนั่งซุกแล้วก็เอก่อยลงแล้วก็เอามาอื้อมลงหลังทุกคนนึ่งพร้อมกันเลย บัดนี้กะท่าเฮอก่อยก็มาอื้อซุกทุกคนตอนนี้กะท่าก่อยก็มาอื้อซุกทุกคนแต่ว่าท่านได้ได้มะพร้าวเนาะน้องไส้สมจินห้ากุ้ล่างห้าไปเอามะพร้าวอยู่ในบ้านนะทุกคนเดี๋ยวน้องไส้สมจีนแล้วมาน้องไส้สมจินห้าจีพ้ามะพร้าวคูดท่าละทุกคนสะพันกับจีบีหาซักเริ่งท่าทุกคนเลยเนี่ยอีฮืทุกคนเอ้เพื่อซืซุกเนาะน้องไส้สมจินห้าหากระมาเอามะพร้าว น้องเพื่อนี่ให้แฮมน้องเพื่อนจะไม่มาคว้าไปงบบั้มมั้งนี่อวันนี้น้องเพื่อนน้องเพื่อนนี่ก็ยาเนาะเอามากลายเล็กน้อยนี่เนี่ยเรามาขายตีมีนี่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 เอ๊ะแหน่แหน่แลเลอะโอ๊ยแผลเล็กน้อยพู่งใหญ่แล้วเออแหม่เราวจูมันแท้

ช่วยๆทุกคนหอมกอยกำลังน้ำอนี่ทุกคนกำลังหอนๆเลยเนาะทอดกระชับง่ายให้นี่ทุกคนทอดกอยลงชื่อกระชับนากก่เน ตาลองเลย,ยทยุกคนให้เขาเอาลงเอาอีกเอาไม่ใช่ไม่ได้กินล้างไม่ใช่ไหมไม่ได้ไหมัอเลยที่น<ล>ี่ๆๆ แล้วด้วยแล้วล้ลงไปสู้แม่กับน้องมีนี่ตาดนี่ก็ Bà bảo ít lâu nữa đi phố này bảo ít hôm vô cái té hả té hả nữa พร้าวหน่ยด้วยทุกคนร้าวหน่อยนิน้อยเลยามีหลาย

bông này nhé nghe bông này da, Bạn mà nghe, Nó hơi kín Nó kín lắm ạ bình kèm hết ta đấy nó phải không, không la ta à, có đây tốt thôi đưa mẹ ba tâm hiến đi

mọi người đi cái nó. Mam mắt. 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 Mam nè Mam mắt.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  ดูพักมาจะอย่า <situação> ด <érer Help mesmo> <table> ื้อนะมาให้กันแบบมีมีความมิวสิกนิด้วยนะให้นาจาให้เธอทำเฮ้ยบอกข้องมดปุ๊ดเนี่ยนี่ให้เราดู ये निकल गया